ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมนะคะของนะคะไก่บ้านผัดเผ็ดนะคะผัดเผ็ดใส่ใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ พริกไทยอ่อนนะคะของเรากันนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะไก่บ้านหั่นชิ้นตามชอบนะคะ น้ำเปล่านะคะ ใบยี่หร่านะคะ พริกไทยอ่อนนะคะ น้ำปลา พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ น้ำตาล พริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำมัน ซอสหอย ใบมะกรูด ส่วนผสมจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะป้าเพชรซี่มาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยนี่นะคะพริกแกงเผ็ดนะคะ มาบี้ๆเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยเนื้อไก่บ้านของเรานะคะ ผัดเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องแกงเลย ให้เนื้อไก่เซ็ตตัวนะคะ เขาจะได้หอมๆ นี่ค่ะ ให้เราผัดมาพอน้ำมันไก่ออกนะคะ นี่ค่ะเหมือนไก่ที่เซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ตามด้วย น้ำเปล่าเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะรอจนไก่ของเรานะคะ สุกนะคะ นี่ค่ะ คิดว่าไก่เราน่าจะได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่น้ำก็พองไปเยอะเลยนะคะ คิดว่าไก่น่าจะสุกแล้ว ทีนี้ก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้า แล้วก็นี่ค่ะ เม็ดพริกไทยอ่อนใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ก็นี่ค่ะผัดให้ เข้ากับเนื้อไก่ของเราไปเลยนะคะ นี่ก็ทำการปรุงรสเลยนะคะป้าเพรชชี่ก็ใส่นี่ค่ะน้ำมันหอยลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะคะ น้ำตาลนิดหน่อยใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะน้ำตาล นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ พอคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันแล้วนะคะทีนี้เราก็ทำการชิมรสเลยนะคะ นี่นัวพอดีแล้วนะคะ นี่ก็ ตบท้ายด้วย ใบยี่หร่าของเรานะคะใส่ลงไปเลยมากน้อยใครจะซอยก่อนหั่นก่อนได้หมดเลยนะคะแต่ว่าเวลามาผัดมันก็ยุบอยู่ดีแหละค่ะ นี่ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ นี่ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ไก่บ้านผัดพริกแกงของเรานะคะใส่ใบยี่หร่าแล้วก็พริกไทยอ่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่บ้านนะคะผัดเผ็ดนะคะใส่ใบยี่หร่านะคะไม่รู้ยี่หร่าหรือยี่หร่านะคะแล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะสมุนไพรมาเต็มๆเลยผักวันนี้นะคะไม่มีมะเขือเลยค่ะมีแต่แตงกวานะคะเดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะเนี่ยชิมด้วยกันค่ะ
ก่อนนะครับ
ก็บอกลุงคริสว่าเอาไข่เจียวไหมลุงคริสบอกไม่เอานะคะก็เลย ไม่มีจัดเลยรุงไก่บ้านนะเนี่ย
ไก่บ้าน What's that ไก่บ้าน
original ไก่ไง
Original ไก่
ใช่
อ่า
use hand ไปเลย
อืม
ใครชอบมีน้ำเยอะๆนะคะบางคนก็จะชอบผัดเผ็ดแบบมีน้ำขลุกขลิกนะก็จัดไป ก็ไม่เติมน้ำเพิ่ม
Ah, Bones a lot.
ใช่ก็ต้องกินมือนะคะกินไก่นี่ต้องกินมือนะคะ เห็นไหมเวลาเราไป KFC อ่ะ กินไก่อ่ะเขาต้องกินมือ
Mm.
ถึงจะ
Mm.
อร่อย
Sauce a lot. Mm.
หอมมาก
Oh.
นะ หอมจะดิฟเฟ้นใบกะเพรา
Mm-hmm.
หอมมอสตรอง
Yes. Mm. อร่อย
หอมแบบฉุนกว่า
Yes.
ใบยี่หร่านี่ฉุนกว่านะคะ เพลินนะ
Good one.
อย่างเงี้ยเขาจะชอบทำอ่ะเป็นกับแกล้มกันนะคะ
Mm.
หอม
Typical from the south. Yeah.
อือฮึ
Mm.
ใบยี่หร่า
Mm.
บางคนก็จะชอบผัดใส่เนื้อ Fry with beef อ่ะ not strong อืม
Mm.
พริกติดแก้ม เดี๋ยวหาใบยี่หร่าก่อน อยู่ลองทายสิ
I know.
จะให้ลุงคิดลองอ่ะ ใบยี่หร่า
Mm. Mm. You call say slowly. Bak Iran.
ใบยี่
Bai
ร่า
Ra. Not come not Iran.
มี not อิหร่านลุงคิดบอกว่าใบอิหร่านใบอิหร่านนะ
Bai Ra.
<laughs> ไม่ใช่อิหร่าน
Mm.
ยี่ยอยี่ยี่ยอยักษ์
Bai
ยี่
Bai
ยี่ร่า
Bai Ra. Mm. Okay. Try that. Wow.
นะเป็นไง
Ooh, a lot of flavor. Wow.
เห็นไหมมันกลิ่นมันฉุนนะคะ
Strong taste. Wow. Bai Ra.
อือฮึ
Mm. Mm, but I like it.
กลิ่นมันจะฉุน
Mm.
อันนี้ก็ black pepper พริกไทยเม็ด ไม่ใช่ black green pepper
It's green pepper. Fresh.
พริกไทยอ่อน
Mm.
How ไอติม yesterday
Mm. Make me slim. I lose 2 kilo.
คิดบอก กินไปวันเดียว น้ำหนักลง2
Chin chin.
กิโล
Chin chin.
เวอร์ เวอร์ไปแล้ว ถ้าอย่างนี้นะ กิน10วัน if you eat 10 day down 20 กิโล
Sure. It's possible.
กิน10 วันลง20โล โอ้โห ยาลดความอ้วนหรือว่าคลินิก จอเองเจ๊งแน่เลย
<laughs> Yeah.
I like ไก่บ้าน, I have to tell you. It's really better.
คิดชอบไก่ บ้าน
It's better.
ใช่
Better than CP chicken.
มันกินอร่อยกว่า
Yeah.
เนื้อมันไม่ยุ่ย เนื้อมันไม่เละ เอาไหม น้ำปลา
Mm-hmm.
อยู่ไม่มีทิชชู่อ่ะ
Have.
มันเอาให้ไปแล้วอะ
Thanks.
ตัวหนึ่งนะคะเนี่ย วันตัวนะ
One chicken.
แม่ค้าที่ตลาด
Mm-hmm.
เขาสับให้
Okay.
แล้วเขาบอกว่าตอนแรกมันจะมีตัวใหญ่กว่านี้เขาบอกว่า ตัวนั้นน่ะมันจะแก่เดี๋ยวมันจะเหนียวเดี๋ยวฝรั่งกินไม่ได้เขาก็เลยไม่ให้มาเอาเลยเอาไก่รุ่นนี้ให้ ซื้อกับเขาประจำค่ะเขาก็เลย จะบอกจะแนะนำตลอด อร่อยเพลิน เพลินจริงๆค่ะทำไมเขาถึงชอบทำอ่ะ เป็นกับแกล้มกันมันเพลินไหมคะกินไปคุยไป ดิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย มันเพลินแล้วมัน กินไม่หมดมันก็เก็บไว้ได้ด้วย อร่อยไหมลุง
Really good. I enjoy.
คิด enjoy นะคะ enjoy ภาษาอังกฤษคือชอบ enjoy นี่คือ like ใช่ไหม I like
Like. Yes.
I like มาก I ชอบมาก อร่อย นัว นัวดีมากเลย นัวนะคะ ไม่ใช่เค็ม
Some weeks ago, I want to take out this ใบยี่หร่า But now I know can
ใช่
make good food.
ผมคิดจะถอนทิ้งค่ะเมื่อ2
Mm.
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ป้าเจอพอดีก็เลยห้าม แกคิดว่าปลูกไว้ทำไม ตอนแรกซื้อมาต้นละ20 บาท ต้นนิดเดียวจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ตอนนี้งามเฉยเลยงามมากเลย
It's an old one. We have that for near a year now. Yeah.
ลุงคิดนะคะเป็นคนตัดอ่ะ
Yeah.
มีคลิปค่ะ <laughs> แอบถ่ายอยู่ ตอนนี้นะคะก็ให้ลุงคริสมาตัดนะคะ ต้นใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่ายี่หร่า นี่ค่ะ หอมมากเลยนะคะ เป็นกะเพราทางใต้เขานะคะ แบบแต่หอมจริงๆค่ะ งามลุงคริสบ่นให้ป้าหลายรอบตัดเยอะๆเลย แต่มันก็จะเผ็ดหน่อยนะ
Smell like a bubble gum.
อุ้ยหอมแบบหอมฉุนดีจังเลยอะตอนแรกซื้อมาต้นนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้ต้นใหญ่มาก ไม่มีหมอลำซิ่งใช่ไหม <laughs> เออไม่เต้นหมอลำซิ่งเหรอ
Today no show.
<laughs> Thank you.
You're welcome.
อ้าว <laughs> โซดา
Ah!
โซดาลงมา มาโซดามากินผัดเผ็ดกันผัดเผ็ดไก่บ้านกันลูกมา กำลังอร่อยเลย
Too much bone, sorry.
เออ แต่กระดูกแข็ง
Too much chili.
ใช่ จัดจ้ะลุงคริสเก่งนะคะ พูดถึงจริงอ่ะโอ้โหแบบ you good เนาะคือตอนนี้ลุงคริสกินแบบว่าใกล้เคียงรสเดียวกับป้าเพชซี่มากเลยนะคะ คือใกล้เคียงจริง ๆ นะ
I like it a lot.
เดี๋ยวนี้ไม่เผ็ดไม่กินค่ะ เดี๋ยวจะ make a shirt ละไม่เผ็ดลุงคริสไม่กิน
<laughs> That's from another channel.
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
เป็นเสื้อไง
Mm.
ไม่เผ็ดลุงคริสไม่กินนะคะ
Uh-huh.
ไม่เผ็ดลุงไม่กินเงี้ย
Yeah. Yeah.
อืม
Very famous channel, huh?
No channel อ๋
Oh, it's from a different channel.
อ channel อืม
Hmm. How's Chutian Lao channel?
อ๋อ จุดเทียนเล่า channel อ๋อ ตอนนี้นะคะหุยต้อง เดี๋ยว ไปไหนแล้วล่ะทิชชู่ ตอนนี้ต้องขอบคุณนะคะ แฟนๆ ทางบ้านมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมา 3-4 วันนะคะ ก็มีคนติดตามไปแล้วนะคะ 700 กว่า Subscribe นะคะแบบ คือโอ้โหแบบเร็วมากเลยนะคะ คือช่องนั้นนะคะจะเป็นช่องที่แบบว่าคุยทุกเรื่องเลยนะคะ คือที่ตอนแรกอ่ะที่แฟนทางบ้านอ่ะเข้าใจอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะป้าก็บอกหลาย ๆ เรื่องบางทีป้าสื่อไปอาจจะสื่อผิดเลยนะคะ ก็คือเราจะคุยทุกเรื่องนะคะ มีทั้งเรื่องเหลือเชื่อเรื่องพิสูจน์ได้ไม่พิสูจน์ได้เรื่องตำนานเรื่องอาถรรพ์เรื่องข่าวก็จะมีนะคะ เรื่องหุ้นก็จะมีนะสต็อกด้วยนะ ก็จะเป็นเล่าไปเรื่อยแล้วเรื่องเขาเรียกอะไรนะ นิทานพวกแบบว่ามาเปรียบเทียบกับชีวิตของเรามาอาจจะมา adapt ใช้นะหลายเรื่องมากเลยนะคะ เพราะว่าป้าก็จะพยายามอัพลงทุกวันนะคะ ตอนนี้ 700 Subscribe แล้วภูมิใจมากเลย ค่ะ
Really good.
ใช่ภูมิใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ทำช่อง Channel เนี่ย รู้ไหมคะ ก่อนที่ป้าจะได้ 700 เนี่ย ผ่านไป 6 เดือน 7 เดือน เนาะเป็น Petssy Channel start เนาะ 6 700 บาท I ต้อง wait 6 7 month
6, 7 months, yeah.
6-7 เดือนนะคะกว่าจะได้ 700 หรือว่า 600 Subscribe ยากมากแต่ช่องจุดเทียนเล่านี่เป็นอะไรที่แบบว่า เร็วมากเลยนะคะ 3-4 วัน
Good.
จะถึง1,000 sub แล้วอะแล้ว subscribe เพิ่มทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เสียงตอบรับมาหลังจากผ่านไป 3-4 วิดีโอนะคะ ก็หลายท่านชอบนะคะ หลายท่านชอบมาก แล้ววันนี้นะคะก็จะมีเรื่องของคือคุณเก่งมากนะคะ เรื่องนี้คุณเก่งมาก เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่กับงูจงอางวันนี้นะคะ ก็อยากรู้รายละเอียดนะคะ ป้า Petssy up ไปแล้วนะคะ เมื่อตอน 4 โมงเย็น
Fan club know how to go there, or you want to maybe?
อ๋อ เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง
Oh, good idea.
first comment first comment ที่
Yes, first comment.
first comment นะคะจะง่ายกว่านะคะ
Good, good.
ใส่ลิงก์จุดเทียนเล่าไว้นะคะ คือก็มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังคนอื่นคุยนะคะ แล้วก็มาแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย มันเป็นเรื่องมันจะแตกต่างกับ channel เพชรซี่มากเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองไปถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ข้ามไปนะคะ ลองไปดูเผื่อแฟนทางบ้านชอบ วันนี้ก็สนุกค่ะ สนุกแล้วก็เศร้านิดนึงนะคะ ก็ไปฟังดูนะคะ วันนี้คลิปของวันนี้อัพไปแล้วค่ะ อัพแล้วตั้งใจทำมากเลยนะคะ ช่องนั้นเพราะว่าเป็นสไตล์ป้าเลย Petssy Channel นี้ก็เป็น vlog วีสไตล์กับข้าวอยู่แล้วนะคะ อันนี้ของเขาแต่ช่องนั้นแบบมันเหมือนเป็นสไตล์ป้าจริงๆนะคะ โซดา
She focus you.
มาปากยื่นปากยาวอะไรตรงนี้ล่ะลูก
Focus your back, Soda.
เออจะโฟกัสจริงๆเนาะ
Yeah.
จ้องอย่างเงี้ย
<laughs>
เห็นโซดามานี่มานี่อยากให้แฟนทางบ้านเห็นนะเวลาเขานั่งแล้วโฟกัสสิโฟกัส
Focus the camera.
โฟกัสก็คือแบบว่า
<laughs>
โฟกัสโฟกัสโฟกัส have new dog have new name โฟกัส
Focus. Yeah.
โฟกัส
Why, you want to have a second dog?
No not yet ไม่เอาแค่โซดาตัวเดียวก็ไม่เอาแล้วไม่ไหว
No? Good question, huh?
ลุงคริสเดี๋ยวยังอยากจะเอาตอนนี้ไม่เอายังโซดาน่าเกลียดมากเลยนะ คือโซดาพอเวลาเราหยิบตาก็อย่างนี้ พอเวลาเอาเข้าปากก็มอง ทำให้เราอาย
She cannot join because she not eat her.
มันเผ็ดลูกไม่ได้
She not eat her breakfast.
เดี๋ยวปากลุก
Ah. No breakfast, no lunch.
ใช่
I have to wait for dinner.
อาหารเช้าก็ไม่กินทำเป็นหยิ่ง
Yes.
นี่อยากมากินอาหารคน อาหารตัวเองก็ไม่เอา มีทั้งหมูทั้งไก่อยู่ข้างใน ทำเป็นหยิ่ง
<sighs> Last one.
คิดบอก พอละ ไก่ <laughs> กินหมดนี่ก็ไม่ไหวแล้วมั้ง ไก่เป็นตัวเลยเนี่ย
Little bit sauce.
เอาไว้กินรอบต่อไปมั่ง อือฮึ <laughs> โซดา น่าเกลียดมากเลยนะ มานั่งจ้องแบบนี้นะโซดานะ ค่ะนะคะ ก็ป้าเพชรซี่นะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ก็พอดีมีต้นใบยี่หร่านะคะ ก็เลยมาทำให้ดูนะคะ ผัดเผ็ดไก่บ้านนะคะ หรือว่าไก่บ้านผัดเผ็ดใส่ใบยี่หร่าแล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ หรือว่าพริกไทยสดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราสองคนนะคะ แล้วก็รวมทั้งโซดานะคะ นั่งหลบมุมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ Thank you for watching.
ย ขอบคุณค่ะ
See you tomorrow.